เรื่องต่อไปนี้นะคะเป็นสิ่งที่หญิงได้แบ่งปันในคืนวันพุธไปแล้วนะคะซึ่งไม่ใช่คืนพุธที่ผ่านมาแต่เป็นเมื่อประมาณ สองสาม พุธที่ผ่านมานะคะแล้วก็แน่นอนว่าเราแบ่งปันในคืนวันพุธเนี่ยจะเป็นในส่วนของ ที่เรา ใช้ Facebook นะคะแล้วก็ไม่ได้เอาไปลงใน YouTube ด้วยแล้วก็แน่นอนบางท่านอาจจะไม่ได้ใช้ Facebook หรือไม่ได้เป็นเพื่อนกับพี่ชาญชิตก็เลยไม่ได้ดูคำเทศนาหรือว่าการแบ่งปันด้านนี้นะคะดังนั้นวันนี้ก็เลยจะขอใช้เวลาตรงนี้ที่จะแบ่งปันนิดหนึ่งเพื่อที่เราจะสามารถ ได้เห็นตรงกันแล้วก็เข้าใจและทำตามพระวจนะของพระเจ้าได้นะคะวันนี้เรื่องคุ้นๆเหมือนเดิมเลยก็คือผู้สอดแนมที่เขาส่งเข้าไปในเมืองคานาอันนะคะในหนังสือกันดารวิถีบทที่สิบสาม บางคนอาจจะยังไม่เคยเปิดด้วยซ้ำว่ากันดารวิถีอยู่ที่ไหนนะคะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีหนังสือเล่มนี้อยู่ในพระคัมภีร์ด้วยแต่เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆสำหรับคนที่เฉพาะฟังคำเทศนาอย่างเดียวแล้วไม่เปิดพระคัมภีร์เองเลยบางครั้งคุณอาจจะเคยได้ยินแล้วว่ามีสายลับที่เป็นผู้สอดแนมนะคะสิบสองคนที่ทางอิสราเอลได้ส่งให้เข้าไปดูแผ่นดินแห่งพระสัญญาหลังจากที่เขาออกมาจากอียิปต์นะคะแล้วก็เขาเข้าไปดูแล้วก็รายงานผลซึ่งเป็นไปตามที่พระเจ้าบอกเลยว่าแผ่นดินนั้นดีขนาดไหนยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะดังนั้นในกันดารวิถีบทที่สิบสามนะคะ ได้พูดถึง ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเลยพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงส่งคนไปสอดแนมดูที่แผ่นดินคานาอันที่เราให้แก่คนอิสราเอลนั้นจงส่งคนจากเผ่าของบรรพบุรุษเผ่าละคนให้ทุกคนเป็นหัวหน้าในเผ่านั้น สังเกตดูนะคะว่าตรงนี้พระเจ้าได้แต่งตั้งแล้วว่าให้มีสายลับสิบสองคนจากสิบสองเผ่าและสิบสองคนที่ถูกส่งออกไปแน่นอนว่าก็ต้องมีความสามารถในการที่จะเดินทางไปไปดูและเก็บข้อมูลใช่ไหมคะและมาจากทั้งสิบสองเผ่าถูกตั้งให้เป็นหัวหน้า พวกเขาได้รับมอบหมายมีตำแหน่งแล้ว โมเสสจึงใช้เขาไปจากถิ่นทุรกันดารปารานตามคำพระดำรัสของพระเจ้าทุกคนเป็นหัวหน้าในคนอิสราเอลแล้วก็มีการเอ่ยชื่อซึ่งน่าเสียดายว่าคนเหล่านี้ชื่อก็ได้ถูกลบเลือนไป เพราะว่าเขาเลือกที่จะ กล่าวข่าวร้ายยกเว้นมีสองคนที่ได้ถูกกล่าวซ้ำแล้วซ้ำอีก มีคริสเตียนมากมายอยู่บนโลกใบนี้แต่คุณจะเป็นคนนั้นไหมที่คนจะจดจดจำชื่อเอาไว้หรือจะเป็นบุคคลที่ชื่อก็เลือนหายไปเราไม่ได้ต้องการเป็นที่ยกย่องสรรเสริญท่ามกลางประชากรทั่วไปแต่เราต้องการที่จะให้พระเจ้าพอพระทัยในเราและพูดซ้ำถึงเราว่าเราเป็นคนที่ได้ดังใจพระองค์เป็นคนที่เลือกกระทำตามแผนที่พระองค์วางเอาไว้นะคะซึ่งมีการกล่าวว่าสิบสองคนมาจากเผ่าไหนบ้างนะคะข้อสิบเจ็ดโมเสสใช้เขาทั้งหลายไปสอดแนมที่แผ่นดินคานาอันและสั่งเขาว่าจงเข้าไปที่ไหนบ้างไปตรวจดูว่ายังไงบ้างเป็นยังไงบ้างและคนเหล่านั้นนะคะก็ไป ข้อ ยี่สิบหก ล่วงมา สี่สิบ วันเขาทั้งหลายก็กลับมาจากการไปสอดแนมที่แผ่นดินนั้น และกลับมาแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นไปตามที่พระเจ้าบอกเลย แผ่นดินดีเหมือนที่พระเจ้าสัญญาเอาไว้ และสิบคนก็บอกว่าแต่ เป็นยังไงล่ะ เขาให้ข่าวร้ายทันที ข้อ สามสิบเอ็ด นะคะ ฝ่ายคนทั้งปวงที่ขึ้นไปสอดแนมด้วยกันกล่าวว่าเราไม่สามารถสู้คนเหล่านั้นได้ เพราะเขามีกำลังมากกว่าเรา สังเกตดูนะคะว่าพวกเขาไปดูว่ามีของดีจริงตามที่พระเจ้าบอก อย่าลืมนะคะ พวกเขาเพิ่งมีประสบการณ์ เขาเคยเป็นทาสมา สี่ร้อย ปี พระเจ้าพาเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์มาแบบมั่งคั่งบริบูรณ์ จากคนที่เป็นสภาพทาส แต่วันที่ออกมามีเพชรนิลจินดา มีเสื้อผ้าใหม่ มีอาหาร มีเสบียงเรียบร้อย ระหว่างเดินทางมา เจอกับ หนีเสือมาปะจระเข้ แต่จระเข้เนี่ยรออยู่ข้างหน้าไม่พอเสือวิ่งตามมาข้างหลังตอนนั้นนะคะ ดังนั้นเขาเองมาเจอทะเลแดงที่อยู่เบื้องหน้า ไม่เป็นไรค่ะ ทะเลแดงอยู่เบื้องหน้า และเขาก็คิดว่า โอ้ พาออกมาอย่างนี้หนีไป ทำไมพระองค์ โมเสสทำอย่างนี้กับพวกเรา เราตายซะดีกว่า แต่เขาก็ได้เจอประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ โมเสสชูไม้เท้าขึ้นมา สิ่งที่โมเสสทำคือเอาสิ่งที่เท่าที่เขามี และทำตามคำสั่งของพระเจ้า ยกมือขึ้น ทะเลแดงแหวก และพวกเขาก็ผ่านไปได้ แล้วก็คนเหล่านั้นมองเห็นแล้วนะคะ ว่ามีขบวนรถม้ามาใช่ไหมคะ ว่าไม่ใช่มายกย่องแล้วก็ส่ง <laughs> ไม่ใช่ขบวนส่งให้ แต่เขาตามมาเพื่อฆ่าคนสามล้านคนโดยเฉลี่ยคร่าวๆ ข้ามทะเลแดงไป ทั้งๆที่พวกนั้นเป็นม้านะคะ มา มาด้วยม้า พวกนี้เดินเท้า สามล้านคน คุณเคยพยายามจะ ไปที่ไหนแล้วคนอยู่ข้างหน้าคุณเยอะๆไหม มันเดินไม่ได้เร็วดังใจหรอก แต่ม้ามาไม่ทัน ลองนึกสภาพดู ม้ามาไม่ทัน ทั้งๆที่ตามองเห็นแล้ว และในที่สุด เมื่อพวกเขาข้ามไปเสร็จ น้ำก็กลบลงมา กองทัพของอียิปต์ตายหมด นี่การอัศจรรย์ที่เขาเพิ่งเจอมา และเมื่อเขามาถึงตรงนี้ พระเจ้าสัญญาเอาไว้เป็นจริงด้วย แผ่นดินใหญ่โต องุ่นเนี่ยถึงขั้นต้องเอา ไม้คานหามกลับมาให้ดูว่ามันอัน อัน อลังการขนาดไหน แต่ทันทีสิบคนสายลับบอกว่า แต่ มันยิ่งใหญ่เกินไป คนพวกนั้นเขาแข็งแรงเกินไป พวกเราไม่มีแรงที่จะช่วย พวกเราไม่มีแรงที่จะเอาชนะได้ ที่พระเจ้าสัญญาเอาไว้มันดีเกินจริง พระเจ้าสัญญากับเราเกี่ยวกับสุขภาพที่ดี คริสเตียนบางคนบอกมันดีเกินจริง เพราะอะไรคะ เพราะตอนนี้หน้ากากหมดตลาด เจลไม่เหลือแล้วที่จะล้างมือ ดังนั้นที่พระเจ้าสัญญาว่าสุขภาพเราจะดีตั้งแต่หัวจรดเท้า มันดีเกินไป อย่างอื่นมันยิ่งใหญ่เกินกว่านั้น ดูในบทที่สิบสอง เออ สิบสี่ นะคะ กันดารวิถี กันดารวิถีบทที่สิบสี่ พอผู้สอดแนมสิบคนเล่าข่าวร้ายข้อหนึ่งนะคะแล้วชุมนุมชนก็ร้องลั่นขึ้นมาประชาชนร้องไห้ในคืนวันนั้น ปากของผู้สอดแนมสิบคนซึ่งถูกแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้า ถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้นำปากเขานำข่าวร้ายมาจนประชาชนไม่รู้ตั้งกี่ล้านคนประมาณสามล้านละคร่าวๆร้องไห้เลย เราเป็นคริสเตียนปากเรากล่าวอะไรออกไป กล่าวให้คนที่อยู่ข้างๆเราพิมพ์อะไรลงไปพิมพ์ให้คนที่อยู่ในครอบครัวเราหรือเพื่อนเราที่เห็นใน Facebook ร้องไห้หรือเปล่า หมดกันตายกันและชีวิตฉันไม่เหลือแล้ว ทิชชู่หมดน้ำหมดยาหมดหน้ากากหมดเจลหมดแล้วเราจะอยู่กันยังไง แต่อะไรก็ไม่ได้อากาศหายใจก็ไม่ได้แล้วปากเราทำให้คนเขาร้องไห้หรือเปล่า พิจารณาดูปากของเราให้ดีหญิงก็ต้องพิจารณาปากของตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะพอคนเหล่านี้เขาร้องห่มร้องไห้เขาก็เลยผ่านไปว่าพระเจ้าด้วยนะคะว่าให้เราตายเสียที่อียิปต์หรือให้เราตายเสียที่ถิ่นทุรกันดารนี้ก็ดีกว่าคือ รู้งี้ไม่ออกจากอียิปต์ก็ยังดีเป็นทาสให้เขาเฆี่ยนให้ตายหรือไม่โอเคอะรอดมาได้ละ พ้นอียิปต์มาแล้วแต่ตายแถวนี้ซะยังจะดีกว่าอย่าให้เราไปเจอข้างหน้าเลย เพราะว่าพวกเขาจะขย้ำเราตายหมดดังนั้นปล่อยให้พวกเราตายกันแถวนี้ยังจะดีสักกว่าข้อสามพระเจ้านำเราเข้ามาในประเทศนี้ให้ตายด้วยคมกระบี่ทำไมเล่าอ้าวว่าไปถึงพระเจ้าเลย คริสเตียนกล่าวอะไรออกมาบ้าง และกล่าวให้คนอื่นต้องว่าพระเจ้าหรือเปล่า ให้เชื่อพระองค์ทำไมเชื่อไปก็มาตายด้วยโรคอยู่ดี หรือเปล่าเราทำอะไรให้คนเขาคิดยังไงต่อไปบ้างเราต้องจำเป็นที่จะต้องพิจารณาให้ดีลูกเมียของเราก็ต้องตกเป็นเหยื่อที่เราจะกลับไปอียิปต์ไม่ดีกว่าหรืออ้าวคราวนี้กลับไปอย่างอื่นอีกแล้ว เราต้องพิจารณาให้ดีเราพิมพ์อะไรลงไปเราแชร์ข่าวไหนออกไป ข่าวที่เราต่อว่า คนที่ทำหน้าที่ในการบริหารประเทศ เรากล่าวอะไรออกไปให้คนเขารู้สึกว่ารู้อย่างนี้ กลับไปไหว้อย่างอื่นซะยังจะดีกว่าเพราะเห็นคนที่เขาเข้าไปไหว้กราบกรานอย่างอื่นเนี่ยเห็นไหมเขามีเจลเต็มบ้านเลย เขามีหน้ากากตุนเอาไว้เพียบเลยนี่เราไหว้พระเจ้าหน้ากากไม่เหลือเลย อะไรบ้างที่มันหลุดออกมาจากชีวิตของเราออกมาจากปากของเรา แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ในที่สุดโยชูวากับคาเลบยืนกรานที่จะไม่ให้คำของคนเหล่านั้น เป็นสิ่งที่ทำร้ายชีวิตเขาทั้งๆที่เขาต้องยืนอยู่ไม่ใช่ต่อต้านคนสิบคนนะคะ โยชูวากับคาเลบ จำเป็นที่จะต้องยืนหยัดอยู่ท่ามกลางสิบคนที่ให้ข่าวร้ายคนนับล้านที่กำลังร้องไห้โมเสสและอาโรนที่ซบหน้าถึงดินว่าโอ้ยจะไหวยังไงแต่โยชูวากับคาเลบต้องยืนหยัดสองคนนับท่ามกลางคนเป็นล้าน เขาต้องยืนหยัดต่อไปให้ได้ คุณจะเป็นโยชูวากับคาเลบไหมที่จะยืนหยัดต่อไปและช่วยคนที่เหลือให้เขาได้อยู่รอดต่อไป แน่นอนว่าหลังจากนั้นเราเห็นว่า พอมาถึงหนังสือโยชูวาบทที่หนึ่งตอนนั้นโมเสสตายคนยุคที่มันบ่นแล้วก็ต่อว่าก็ตาย น่าเสียดายนะคะที่สายลับสิบคนทำให้คนนับล้านต้องตาย อาจจะไม่ใช่ครบทั้งสามล้านคนเพราะว่ายังมีลูกเล็กเด็กแดงที่ระหว่างเติบโตขึ้นมาเด็กๆไม่ได้แปดเปื้อนไปด้วยความเชื่อของพ่อแม่เขาก็เล่นของเขากันไปจนเติบโตขึ้นมารุ่นพ่อรุ่นแม่ตายหมดตอนนั้นแหละที่เด็กๆเหล่านี้ได้ ยืนหยัดตามโยชูวาและคาเลบขอบคุณพระเจ้าตลอดระยะเวลาตั้งกี่ปีที่เขาต้องเผชิญปัญหาอยู่ และยังบ่นไปเรื่อยๆโยชูวากับคาเลบยังไม่ล้มวันนี้คุณล้มแล้วหรือยัง กับข่าวที่ออกมา แพร่เชื้อเชื้อมันแพร่มาตั้งเป็นเดือนแล้ว คุณล้มไปแล้วหรือยัง หรือเรายังยืนหยัดอยู่เพราะถ้าเรายืนหยัดเราจะรอดและเราจะได้รับตามพระสัญญาและเราจะเป็นคนนั้นที่ช่วยคนอื่นให้ได้รับตามพระสัญญาด้วยโยชูวากับคาเลบได้นำให้คนอีกมากมายเข้าไปสู่แผ่นดินแห่งพระสัญญา และการเข้าสู่แผ่นดินแห่งพระสัญญาเป็นไปในรูปแบบที่พวกเขาได้พึ่งพาและได้เห็นการอัศจรรย์จากพระเจ้าอย่างแท้จริง พวกเขาไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรของเขานอกเหนือจากการเชื่อฟังและทำตามแค่นั้นเอง และพระเจ้ารู้ว่าสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าสิ่งที่ตามองเห็นสิ่งที่หูได้ยินมันก่อให้เกิดความหวั่นไหวนี่คือเหตุผลว่าทำไมในหนังสือโยชูวานะคะถ้าไปดูในบทที่หกพระเจ้าสั่งว่าเมื่อถึงเวลาที่จะเข้าไปครอบครองเมืองนี้พระองค์บอกว่า ให้ปิดปาก พวกเขาทำตามมาคุณเปิดดูตั้งแต่โยชูวาบทที่หนึ่งถึงบทที่หกนะคะคุณจะพบว่าโยชูวากับคาเลบสั่งประชากรให้ทำอะไรบ้างคนเหล่านั้นทำตามทุกอย่างไม่ใช่แค่ที่ผ่านมาหญิงเคยเล่าให้ฟังใช่ไหมคะว่าพวกเขาไปเดินวันหนึ่งรอบหนึ่งโดยไม่พูดอะไรแต่ก่อนหน้านั้นมันมีการเตรียมตัวมาอีก พวกเขาเชื่อฟังทุกอย่างไม่กังขาไม่สงสัยไม่โต้แย้งไม่พยายามที่จะออกความคิดเห็นอะไรทั้งสิ้นเขาทำตามที่ผู้นำเขาบอก และเมื่อถึงเวลาเดิน และเมื่อถึงเวลานะคะดูด้วยกันละกันในโยชูวาบทที่หกนะคะก่อนที่เราจะจบลงตรงนี้ โยชูวาบทที่หก เมื่อโยชูวาสั่งว่าให้ทำยังไงก็แล้วแต่เรียบร้อยแล้วนะคะข้อสิบแต่โยชูวาบัญชาประชาชนว่าท่านอย่าโห่ร้องอย่าให้ใครได้ยินเสียงของท่านอย่าให้ถ้อยคำหลุดออกจากปากของท่านเลยจนกว่าจะถึงวันที่ข้าพเจ้าบอกให้ท่านโห่ร้องท่านจึงโห่ร้องกัน ในช่วงเวลาอย่างนี้ ถ้า เราจะ หุบปากของเราเอาไว้ก่อนยั้งนิ้วของเราเอาไว้ก่อนไม่บ่นไม่ว่าไม่แชร์อะไรที่มันทำให้คนเกิดอาการตระหนกหรือหมดกำลังใจจะเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วก็รอ รอที่จะโห่ร้อง จริงๆแล้วเนี่ยโยชูวาบอกว่าให้รอถึงวันที่ท่านสั่งให้โห่ร้องสำหรับวันนี้ เราโห่ร้องได้หรือยังพระคริสต์ได้รับชัยชนะมาหรือยังพระองค์มีชัยเหนือความตายหรือยังมันได้วันแล้วมันถึงวันที่เราโห่ร้องและประกาศชัยชนะได้แล้วนะคะ และเมื่อเราดูนะคะข้อสิบห้าโยชูวาบทที่หกข้อสิบห้า ในวันที่เจ็ดเขาลุกขึ้นแต่เช้าตรู่เดินกระบวนรอบเมืองอย่างเคยเจ็ดครั้งเฉพาะวันเดียวนั้นและเขาได้เดินกระบวนรอบเมืองเจ็ดครั้งในครั้งที่เจ็ดเมื่อปุโรหิตเป่าเขาแกะโยชูวาบอกแก่ประชาชนว่าจงโห่ร้องขึ้นเถิดเพราะพระเจ้าทรงมอบเมืองไว้ให้แก่ท่านแล้วเมืองนั้นและสารพัดในเมืองนั้นเป็นของที่ต้องทำลายถวายแด่พระเจ้าแล้วก็บอกไปว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง ข้อยี่สิบเหตุฉะนั้นประชาชนก็โห่ร้องและแตรก็เป่าพอประชาชนได้ยินเสียงเขาแกะเขาก็โห่ร้องดังและกำแพงก็พังลงราบ หลังจากนั้นเขาก็ได้รับชัยชนะเข้ามา สิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังในวันนี้อยากจะบอกในวันนี้คือเราพิจารณาตัวเราเองว่าเราเป็นสายลับสิบคนนั้นไหม ที่นำข่าวร้ายไปให้คนอื่นหรือเราเป็นประชากร รุ่นแรกสามล้านคนนั้นที่พอได้ยินข่าวแล้วก็ ท้อใจหมดหวังสิ้นหวังบ่นต่อว่าต่อว่าหมดทุกอย่างจนกระทั่งไปว่าถึงพระเจ้าด้วยหรือเราจะเป็นเหมือนโยชูวาและคาเลบมันอาจจะผ่านมาแล้วเป็นวันเป็นสัปดาห์เป็นเดือนแต่เรายังจะยืนหยัดไหม ที่จะให้พระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงเราจะยืนหยัดในความสัตย์ซื่อและมั่นคงของพระเจ้าไหมเราจะยืนหยัดไหมว่าพระองค์ทรงเป็นเหมือนเดิมวันนี้วันนี้และสืบไปเป็นนิจเราจะยืนหยัดไหมว่าพระคริสต์ได้รับชัยชนะแล้วและเราจะโห่ร้องด้วยชัยชนะและถือว่าเราได้รับตามพระสัญญาแล้วเราจะเป็นคนไหนเราจะเป็นกลุ่มไหนกันแน่ไม่สายที่วันนี้เราจะกลับใจใหม่แล้วก็มาเป็นเหมือนโยชูวาและคาเลบและไม่สายที่เราจะกลับใจใหม่ที่จะเชื่อฟังง่ายๆเหมือนประชากรที่ติดตามโยชูวาและคาเลบ กล่าวและสรรเสริญพระเจ้าโห่ร้องด้วยความยินดีไม่ว่าจะอยู่ที่โบสถ์ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านไม่ว่าคุณจะอยู่ในรถหรือที่ทำงานกล่าวถึงชัยชนะและสรรเสริญพระเจ้าให้คำสรรเสริญของพระองค์อยู่ที่ปากของคุณเรื่อยไปเพื่อที่เราจะได้รับตามพระสัญญานั้นและเราจะไม่เป็นเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่รอดแต่เราจะช่วยให้คนอีกมากมายได้รับตามพระสัญญาด้วยเช่นเดียวกันเราจะเป็นคนนั้นที่จะช่วยฉุดรั้งคนอีกมากมายและคนอีกมากมายจะได้รับพระพรและสรรเสริญพระเจ้าเพราะเราเอเมนไหมคะให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันค่ะ พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ ขอบคุณที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้สร้างสรรพสิ่ง ขอบคุณที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงอยู่ในนิรันดร์กาล ขอบคุณที่พระองค์ทรงเป็นเหมือนเดิมวานนี้วันนี้และสืบไปเป็นนิจ ขอบคุณที่ไม่มีสิ่งใดที่จะพรากเราออกจากความรักของพระองค์ได้ ขอบคุณที่พระองค์จะช่วยเตือนเราว่าคำสรรเสริญของพระองค์จะอยู่ที่ปากของเราเรื่อยไป เราจะรำลึกถึงพระราชกิจอันมีพระคุณของพระองค์ ขอบคุณสำหรับองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเสด็จมาและมีชัยชนะเหนือความบาปและความตาย ขอบคุณที่พระองค์ทรงประทานพระสัญญาให้กับเรา ขอบคุณที่พระองค์ทรงประทานสิทธิอำนาจในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์ให้กับเรา ขอบคุณที่เรารู้บั้นปลายแล้วตั้งแต่วันนี้ว่าเรามีชัยชนะในพระองค์แล้ว และในวันนี้เราจะละความกระวนกระวายทั้งสิ้น เราจะยืนหยัดในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงวางเอาไว้ เราจะยึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์ และเราจะให้ปากของเรานั้นสรรเสริญโห่ร้องถึงชัยชนะที่เรามีในพระองค์ เราจะให้ใบหน้าของเราเต็มไปด้วยรอยยิ้ม คิ้วของเราจะไม่ขมวดด้วยความกังวล เรารู้ว่าพระหัตถ์ของพระองค์ปกป้องเราอยู่เสมอ พันคนจะล้มอยู่ข้างเรา หมื่นคนจะล้มที่มือขวาของเรา แต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้เรา และเราจะไม่เป็นเพียงแค่บุคคลกลุ่มเดียวเท่านั้นที่รอด แต่เราจะช่วยคนอีกมากมายได้รอดด้วยเช่นเดียวกัน และคำสรรเสริญและพระเกียรติและพระสิริทั้งสิ้น ลูกขอให้มีแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียว ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ขอบคุณค่ะ